สนับสนุนโดยกาโก้สอบสูนจำหน่ายสินค้าแบรนด์แอปเปิลมี8สาขาโทนครหลวงและพิเศษเพื่อสลองการเปิดแปดสาขาในนครหลวงกาโก้สอบมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าสามารถผ่อนสมาร์ทโฟนทุกรุ่นได้แล้วโด้วยราคาเริ่มต้น6,500กีต่อมือและมีบริการจัดส่งโทัประเทศคอเซ็นเตอร์0ูนซูนซูีส หนึ่งเมษาฟูสเดวันคีโตสากลหรืออีซื้อนึ่งก็คือวันเมษาหน้าโงเป็นวันที่ทุกคนสามารถแกล้งกันเฮอสนุกสนานด้วยการคีโตโดยมีถ้วโซดโกดเครื่องกันอาจจะมีการปล้อยข้าวลือตั้งๆ้หน้าหน้าแล้วคอยมาเฉลยตำลังว่ามั่นแม่เลื้งคีโตมีว่าสิเป็นการปล้อยข้าวลือวัาดาราดังเสซชีวิตแล้วและอื่นๆประวัติความเป็นมาของเมษาหน้าโงกันเล่ากันมาว่าในสมัยก่อนนั้นพวกฝรั่งเขาก็มีวันเฮืนดีไม่เคิอๆกับบ้านเฮานี่แหละคือเดินเมษา แต่แล้วทางการก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นวันที่หนึ่งมังกรบังเอิญยังมีลายคนที่มีหูเลิงและการยังส่งสอข้อซอหรือหนังสือออยพ่อนที่มีการเริ่มไซส์ตั้งแต่กลางศตวรรษที่สิบแปดลายคนที่ยังมีหูวช่า,างการได้เป่ยนือหือนปีหม่จากวันที่หนึง่งเมษาไปเป็นวันที่หนึ่งมังกรกันยังคงส่งสอข้อซอไปออยพ่อนผู้อื่นพวกเขาก็เลยเอิญคนพวกน,นี้ว่าเมษาหน้างโง่และก็จึงนํามาสิงการกั้นแกงกันเพื่อความสนุกสนานจนกลายเป็นเทศกาลที่เฮาหูจักกันในหลายประเทศทั่ีน รัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสสกอตแลนด์อิตาลีสเปนปโปรตุเกสสวีเดนเยอรมันนอร์รเวย์ญี่ปุน่นและประเทศอื่นๆรวมถึงในประเทศไทยและประเทศเลาากันน้ำมาขี้โตะกันในมือนี้และอีตํานานนึงกะเล่าววานึงเมษาวาวขี้โตะสากลน,นั้นเกิดอยู่ในโซงฤดูใบไม้ร่นซึ่งเป็นฤดูที่นุ่มสาวสีอ้อไปตามหาความฮักผสมพันกันอ้อแม้แพร่ลูกและเป็นโซงที่พืชน,นั้นจะเลื่อนเติมให่ในคณะที่สัตว์ต่างๆกับหาคู่หาคิงกลุ่มนักโบดจึงพญ,ญายามลอกล้อวิญญาาาาาาาขอองงคคววมมมโหยย่สสุดรถ เธอมีเธอมากคัดควางการผรสมพันธุ์ของมนุษย์และสัตว์โลกดังนั้นจึงเป็นเดินที่กุ้มนังโบสจะต้องสูดมนเพื่อขีโตวิญญาณหายเธอไปทางอื่นนั่นเอง วิธีการลิ้นวันเมษาหน้าโงูก็คือเป็นวันแห่งการแต่งเลิ้งมาโตผู้อื่นเฮอลงเซ้อแล้วคอยเฉลยที่หลังว่ะกูขี้โตมึงเสริงเลิงที่สีหน้ามามาโตหรือการแก้งนั่นก็มีต้องถึงคันว่าเฮ็ดเดอร์อีฝ้ายเลิศตกอยากอ้อและคนที่ชื่อโตนั่นก็มีมีซิ์หายในมือนี้เพราะถือว่าเป็นวันพิเศษที่ถือยกเว้นเฮอหนึ่งวันแต่เถืองนั้นเลิกก็ตามการที่สีขี้โตหรือการแกงคนนั้นก็ขออยู่ในความพอดีเดี๋ยวเลิงมันสีบานปลายปลายบานละกายเป็นเรื่องง่ายโฮกันมมมีี้แลเนวท่ยุษ์ ก็มือนี้ก็เอิญได้ว่าเป็นมือสันวันดีมือสีวันสอบมือประกอบวันงามเป็นวันที่เจ้าสิสามารถหายโหไปได้มืดมือมดขึ้นโดยมีต้องบอกความจริงกับแม่แม่ก็มีมีสิทธิ์หายพอมือนี้คือวันคีโตสากลปล่อยมันไปได้จากมือปล่อยรวดเ้ยมีต้องนั่มมันเด้อซุ่มผู้ชายทั้งหลายกันยืนหน้าทำยุ่ยได้ง่ายตายยุ่ยเป้าให้พี่เลอไปลิ้นนะแม่สู๊